ครับสวัสดีครับ พี่น้อง ชาว YouTube และ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็จะเบิ่งนะครับ เซียน ใส่หนูครับโดยเฉพาะเซียนหาดนะครับ กำลังใส่กับตอนนี้ก็จะได้เวลาประมาณ ทุ่มเศษๆนะครับ พี่น้องมึงนะครับตอนนี้ก็คือใส่ กับเหล็กนะครับพี่น้องเห็นมึงก็มีการใส่ ร่ำกับกระปุกนะครับ พี่น้องนะครับในหลังแรกนะครับกำลัง เริ่มต้นใหม่ อาจจะใส่เรื่องนี้เลยครับอ่าเดินทางต่อไปนะครับ มีอีกหลายจุดนะครับช่วงนี้กำลังมาพอไม้ครับ อืมอ่าถือว่านะครับท่านนายพรานถือว่านะครับเออนายพรานโอ้โห นายพรานครับนายพรานเทงหาดครับโอ้หมานหมานหมานครับครับ ได้สองแล้วครับยกอีกตัวหนึ่งมั้งครับสองโต้ อย่าเบิ่งครับพี่น้องอย่าเบิ่งเออ นี่ครับอ้าว นี่ครับสองโต้ครับสองโต้สองโต้เอ้ยแจมครับโอ้โหรอบนี้ครับโอเคครับ ไปครับพี่น้องไปทางไหนต่อครับทางนี้ครับแล้วอีกหลังนึงครับ อีกหลังนึงครับพี่น้องอ้าวไปดูกันหมานมาเนาะ ที่จังดัก โอ้ตอนนี้ยังอยู่ธรรมดาครับอยู่ดีๆอยู่ครับอ่าไป
เดี๋ยวมันจะมาหลบด้วยหรอก
ครับผม ไปเดี๋ยววันนี้อาหารแรกนะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ สี่แล้วครับโอ๊บ ตอนนี้ก็ใส่สามสิบห้าหลังนะครับพี่น้องมึงนะครับนี่ก็คือ นะครับ
นู้นนู้นมันแรงทางนี้
อืม
ทางนี้มันแรงนะมือเลย เพราะว่า ทางนี้มันมือทางนั้นมันแจ้งทางนี้มันมือ
บ่ครับ แล้วแต่เซียนครับเซียนหาดครับ อายุบ่หลายแล้วครับหกสิบกว่าปีครับ ตอนนี้ก็รอบแรกก็ได้เยอะครับสี่หาโต้ครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมอิสานบ้านบ้านติ่งต้อนชาแนลนะครับ ก็ มาเมื่อนี้ก็อยู่ที่ ตำบลทุ่งกุลาครับบ่ได้ไปใกล้ นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าที่ ย่ามครบแล้วครับสามสิบห้าหลัง นะครับ นี่คือพ่อครัวนะครับ ตอนนี้ก็อายุก็หลายแล้วครับเจ็ดสิบกว่าปีครับ พ่อครัวรุ่นเฒ่าครับอยู่เบิ่งครับพี่น้อง
อาจารย์อาจารย์
อาจารย์ใน
อาจารย์ใหญ่ผู้สอนการหากิน
ตอนนี้เป็นพ่อครัวใหญ่ครับ ครับ
ไง อันนี้ถือว่าอันว่านี่นี่
โอ้ยนี่เรื่องเขาอย่าผู้หมาหาผู้ใหญ่
บ่ครับ เพราะมันอันนี้แม่พอมัน
ของเขาหาแล้วก็หา
โอ้ยหาอาหารไปผิด
เอาหาบ้านพอไปยังเขาไม่จะมาหรอก
คือหยัง
ต้นโมติดแม่พี่ใหญ่
ฮะ
ดีกลับผู้ซื้อ
ดีกันแล้วตัวห่างตัวใส่มินแห้ง
อ่ะก็บ่มินเลยล่ะเจ้าตัวบอกเลยล่ะบ่มินเลยล่ะ
เอาบอกว่าให้มันให้มันพ้นให้มันพ้นจักหน่อยก็ว่ามันมัน
นั่นแหละ ครับพ้นจะหน่อยล่ะ
ก็ว่ามันขึ้นเหยียบให้มันอันนี้ให้มันมันกินใจเย็นๆมันสิกินดอก
มามาล้นครับมาล้นมาล้นมาล้น บรรยากาศครับท้องทุ่งนา มันจะเซียนครับเซียนหาด อันนี้ก็เซียนผู้อาวุโสอีฝาสี หรือเซียนสีครับ
อาวุโสใหญ่
แม่เราโทรมา
หมอไล่สดแล้วเนาะ
ไล่สด
ก็พี่น้องอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็มีแต่เซียนแต่รุ่นเด้อๆเนี่ยครับพอดีมื้อนี้ว่างก็เลยพาทีมงานมาออกมาหาอยู่หากิน นะครับตอนนี้นะครับนี่ครับนี่ ตอนนี้ตัวที่สี่ตัวที่ห้านะครับกำลังที่ นี่นะครับที่เอามาเมื่อกี้นะครับนี่นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ หนูกำลังตัวงามๆ
แม่ผู้สาวสิบเจ็ดสิบแปดละ
<laughs> ครับ อ้าวล้นครับ ตอนนี้ก็รอที่ว่าอยู่สามสี่ท่านนะครับตอนนี้ยังไม่ทันหัวที่ได้ ตอนนี้ก็มีกินข้าวแลงแล้วครับตอนนี้
กำลังไปยามกันอยู่
ครับกำลังไปยามไป เบิ่งอยู่ครับตอนนี้ อาที่เดือนแจงเนี่ยจะน้อยครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนยีหรือเดือนสอง นะครับอาที่ บ่ค่อยมาแน่ นะครับแต่หากสิพอได้กินข้าวแลงนะครับยุงนะครับพอดียุคสมือแล้วก็ยุคโซเชียลแล้วก็ อันนี้นะครับก็คือมีไฟมีหยังนะครับมีทุกสิ่งอย่างพอได้กินได้อยากอยู่ครับ มีหยังก็ขอกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อติดต่อติดตามนะครับกับผมอิสานบ้านบ้านติ่งต้อนชาแนลนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่ตอนนี้กำลังทำกันอยู่ครับ นะ เบิ่งเชียนหาดเห็ดครับพี่น้อง เอ้ยกำลังล่นไฟครับ อืม
ยังเห็นงูก็ยังไล่สดกันอีกเลย สิบ่ดังกันบ่เว้ยแถวอุดรเนี่ย
เบิ่งนะครับโอ้นี่อาจจะนี่ดูกำลังงามสวยๆครับเบิ่งเสียนครับ นี่อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณพ่อครับกำลัง ตอนนี้นะครับพี่น้องเห็นบ่นะครับกำลัง คือ
ไปไล่สด
ทำการ สีครัวแล้วครับตอนนี้เบิ่งพี่น้องเหนือตอนนี้ก็ได้มาหาแต้มแล้วครับ ตอนนี้กำลังสิสับตอนนี้ก็เพื่อได้กินข้าวแลง พี่น้องเบิ่งนะครับ
ยังบ่ทันได้มาเบิดทุกคน
และตอนนี้เหลืออยู่ที่ว่าอยู่สามท่านนะครับยังบ่ทันได้มาก็ต้องรออีกจักหน่อยก่อนครับ
บ่ได้มา บ่ได้มาทีมงานเดียว
ครับผมมาวันนี้ก็หกชีวิต นี่เซียนปาน เซียนวิทย์ เซียนสี เซียนหาดเซียนตอน เซียนมิ่นนะครับมื้อนี้ก็จะมา พี่น้องเบิ่งนะครับแต่ก่อนที่ผมเคยได้พาพี่น้องได้ไปเบิ่งอยู่แถวอุบล
ภาษีอาจารย์ใหญ่
ตอนนี้ก็ทีมงานเดิมๆแล้วครับพี่น้องก็จะเห็นมา เบิ่งหน้าตานะครับอืม ตอนนี้ก็จะรอวิธีการขัวหรือ กำลังทำความสะอาดครับวิธีการล้างนะครับน้ำ สะอาด
ดีกว่าครับ
ถ่ายรูปตรง ตัวใหญ่
โอ้เสียวิทย์นอนแล้วบ่ครับ <laughs> <laughs> ตอนนี้ครับกำลังขวดเต็มหม้อครับ มาแล้วครับเจ็ดตัว
ไปถ่ายอยู่คุณล้างรถน้ำ
อืม
โอ้ไปไว้ล้างรถ
ก็จะให้มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ รอบแรกนะครับตอนนี้กำลังเวลา
เหลืออยู่สี่คนบ่คันมาว่าซั่น
<laughs> นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ
ไอ้ที่ว่านี่นั่นมากมากครับพวกครับ
บรรยากาศครับโอ้เนาะครับเบิ่งเซียนนะครับมื้อนี้เนาะ เบิ่งเซียนนะครับโอ้ มื้อนี้
อ้ายปลาแดกตอนมาไง
เซียนมินเซียนสีอายุเจ็ดสิบสาม นะครับตอนนี้ก็
เจ็ดสิบสามเลยเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดหรอ
โอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วครับผมเห็นบ่ผม เอาแพงก็พออ้าวครับ บรรยากาศ เอาหาดแพง
ของเขากิน
เอาหาดแพงเขานะครับเพราะ เพราะแพงเขานะครับเขาอนุญาตถ่ายรูปวิดีโออยู่
อายังกำลังเสียบ
อืม
อืม
เบิ่งบรรยากาศครับโอ้ขัวหนูวันนี้นะครับ มาใกล้เลยครับวันนี้อยู่ตำบลทุ่งกุลาครับใกล้ๆของอำเภอท่าตูมนะครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเบิ่งเซียนโควิดนะครับนี่อาจารย์ หนีเรียนมานะครับนี่มาเพื่อใช้หนูโดยเฉพาะนะครับ
พอละ
บ่หลายหรอก
เฮ้ยพูดเลยพูดเลย
เอาต่อก่อนต่อก่อนเดี๋ยวก่อนก็ได้ เฮ้ย แก่ข้าวแก่ยังนะครับเนาะพี่น้องครับอย่าว่ากันนะครับวันนี้ บรรยากาศวันนี้ครับ
ดิ้นไหวน้อยๆก็เอาว่างไว้นี่
อืมเลย ตอนนี้ก็ได้อยู่ยี่สิบเอ็ดตู้ครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับตอนนี้หลังจากทำ กินแล้วนะครับนี่ในรถนะครับ
ตายที่ไรกินให้เหมือนก่อน
ตอนนี้ก็เหลือเพื่อว่าให้ครอบครัวพี่น้องนะครับ นี่นะครับนี่ เห็นว่าตอนนี้ก็เหลืออยู่เจ็ดแปดโต๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดโต๊ะแล้วครับสิบสองโต๊ะครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ ตอนนี้แต้มที่เหลือไว้เพื่อไว้ไปให้ครอบครัวแต่ละครอบครัว มีลูกมีเมีย ให้ได้กิน ต่อไปครับ อ่าขออนุญาตถามนะครับไอ้เส้นปานเท่าไหร่ครับไอ้แจ็คแต้มแล้วครับ
แปดแต้มแล้วครับ
แปดอ่าเส้นมินนะครับเท่าไหร่ครับ
แปด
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 แปดอ่าเส้นเส้นสีพอเอาไปสู่ได้แจ็คแต้มครับ
ครับ
เลยสองแต้ม
สองแต้มอาจารย์ครับอาจารย์ได้แจ็คแต้มครับ
เก้า
อ่าเสียงหาดด้วยครับ
สิบ
สิบโอเคครับพี่น้องฮะครับเบิ่งเอาเลยครับเบิ่งสถานการณ์เบิ่งเดี๋ยวผมจะไล่ตอนที่ออกไปอีกรอบนึงนะครับ
เอาไป ทำทาไปย่ามพอหัด
นะ
ก็บ่ค่อยได้ปลดออกจากกับเนาะ
บ่โอ้ยันดอกก็จะปลดไปบนเลยแหละท้ายหลังรถแล้วแหละ
นี่นี่นี่ไปว่าง
เอ อ
หาหลัง
พอห้าจ้ะ มันก็ได้มาเออ โอ้
ในนู้นเรื่องของสีแจ้งไอ้ต้มงาม
โอ้ ไม่ละครับของเซียนมินเขาครับรอบเช้านะครับนี่โอ้โหสีครับโอ้โห อ่ะ แน่นอนของเขาเอง
แถมตัวหนึ่งครับนี่
โอ้แถมโอ้มีหอดหนูผูกน้อย <laughs> หนูผูกน้อย <laughs> โอ้
เออ
ก็สีตัวว่าสอนหัวตัวหนึ่งไงว่าบ่สีเลย
อื ม
<laughs> อ่ะเสียนหาดคุยแห้งอ่ะพี่น้องมึง
เขาใส่เขาใส่ถือขนู คือว่าเขาใส่ถือขนูซิ่งแค่นั้นอ้าวภาษีของเจ้าของยังบ่ถือขนูซิ่ง
โอ้ยหนูสิก็สิหมดบ่มามันหนักกระเป๋าเอานี่แถมอีกตัวหนึ่งนี่
อื ม นี่นี่มาอีกนี่
เอาไป
นี่นี่นะครับโอ้โ
นี่
หนูมันนี่แล้ว
ห
เห็นบ่นี่ น่าภาษี
มันสิได้หนูกลางกันหน้ามันคือหนูในกระแส
เจ้าของใส่บ่ถือขนูซิ่ง ยังบ่คันเหมือนได้ครับ
เหลือของอีกสองเสี้ยนครับ
นี่เห็นบ่ครับเนี่ยหนูซิ่งครับ
นี่ <laughs>
ว่ามึงชั่ว
มันจะมาเดียวเลย
อ้วนเถอะวะ
เอามาเดียวกันเดี๋ยวมันเกี่ยวกับมันจะไหน
เขาให้แยกก็แยกให้เขาถั่วของเขา
งูมันบ่เลิกติดที่ปาน
นี่พวกแนวจะกิน
ฮะ
แนวเหลืองๆ
ตัวนี้
เอ้า
ตัวนี้ทายบ่ได้ดอกเว้ยเขาสิจับ <laughs> อันนี้บ่ได้ดอกเว้ยเขาสิจับ
เอ้ยยาของเป็นเนาะ
อืม
อ้วนเนี่ย